ประชาชนในจังหวัดกำแพงเพชรเริ่มทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนายกอบจ.กำแพงเพชรตั้งแต่ช่วงเช้าหลังเปิดหีบเลือกตั้งบรรยากาศไม่คึกคักมากนักค่ะเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งช่วยมา ดูแลผู้ใช้สิทธิ์นะคะก็คือมาอำนวยความสะดวกค่ะและทางประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำแพงเพชรลงพื้นที่ดูความเรียบร้อยและเปิดเผยว่าประชาชนบางส่วนเดินทางมาเลือกตั้งตั้งแต่ก่อนเปิดหีบแสดงให้เห็นถึงความตื่นตัวแล้วก็ให้ความสำคัญคาดหวังว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์เกินร้อยละห้าสิบของผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดค่ะ
ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับเราได้มีการประชาสัมพันธ์เรื่องการเลือกตั้งต่อเนื่องนะครับมีการรณรงค์ของการเลือกตั้งแล้วก็ได้รับความร่วมมือจากสถาบันการศึกษาประชาชนในพื้นที่นะครับองค์กรต่างๆที่อยู่ในพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับอวท ก็คาดว่าประชาชนเนี่ย น่าจะได้รับทราบข่าวสารเกี่ยวกับการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยได้อย่างกว้างขวางทั่วกับทั่วทั้งจังหวัดกำแพงเพชรครับ
ขณะที่นายคงยศบุญรักษ์ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกำแพงเพชรเปิดเผยว่าจนถึงตอนนี้ยังไม่มีรายงานเรื่องทุจริตเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับการเลือกตั้งนะคะแต่ว่า เชิญชวนประชาชนค่ะให้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยการเลือกตั้งจะสิ้นสุดในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการนับคะแนนคาดว่าจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางไม่เป็นทางการภายในช่วงค่ำของคืนนี้ค่ะ